อยากจะลืม
สวัสดีครับ จากร้านแคร์ออโต้ซาวด์นครสวรรค์นะครับ มากันอีกแล้วนะครับ ปาเจโร่นะครับ วันนี้พามาชมปาเจโร่ ติดตั้งอัปเกรดเครื่องเสียง SQ ฟังเพราะในรถมี VAT เสียงนะครับ product หลักๆก็คือ DSP นะครับ ขาดไม่ได้เลยครับ มาหาผมต้องมีครับ DSP ชุดเล็กชุดใหญ่ ยังไงก็ต้องมีครับ DSP ชั่วโมงนี้ นะครับ เสียงดังฟังเพราะในรถนอกรถ นะครับ นอกจากจะเสียงดีแล้วเวทีเสียงนะครับ ยุคนี้ จำเป็นแล้วก็สำคัญนะครับ มันเป็นจุดจบของคำว่ารถเสียงดีทุกแนวนะครับ อย่างปาเจโร่คันนี้ก็ติดตั้งแนวเสียงเป็น SQ นะครับ 2ทางบวก sub นะครับ ตัว DSP ก็เป็น Soundmagus นะครับ 8.6A ตัวฮอตตัวฮิตเลยนะครับ ลูกค้าจองเยอะรุ่นนี้ แล้วก็ลำโพงคู่หน้าเป็น JL นะครับ JL Audio นะครับ
ฉัน นั้นห่วงใยและอยากรู้
แล้วก็คู่หลังก็ JL เหมือนกันนะครับ
เหนื่อยไหม
650X นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น 650C นะครับ sub bass เป็น Aczon นะครับ ติดตั้งอยู่ตรงนี้เลย นะครับ เสียงที่ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราลองไป ฟังคุณภาพเสียงปาเจโร่คันนี้กันครับ
เรื่องราววุ่นวายในชีวิต เรื่องราวที่ยังวนเวียนเธอไม่คิด แม้วันนั้นยังไม่จางไป คงไม่นานถ้าหากเราไม่คิดถึงใครใคร เราก็คงจะ ลืมมัน เพียงนิดเดียวถ้าหากเราไม่ต้อง พบเจอ อะไร ที่มันยังผูกยังพันกัน มันคงไม่ยากเย็นอะไรเธอวันนี้ไม่มีเขาแล้วคงไม่ยากเย็นอะไรเธอวันนี้มีเพียงเราคนเดียว ไม่ต้องไปสนใจ มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน
โอเค เป็นไงครับ เสียงดีมากๆนะครับ สังเกตได้อย่างแรกก็คือ center นะครับ คนร้องอยู่ไกลๆนี่เลยครับ หลังโหนกจอนี่เลยครับ นะครับ เกือบทะลุกระจกนะครับ อยากให้ทะลุทำได้นะครับ ไม่ต้องปิดลำโพง แต่ว่าเราต้องมาขึ้นเสา A นะครับ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งติดตั้งที่ เสียงสูงดีที่สุด แล้วก็มันสามารถจูนเวทีเสียงได้ลึกกว่านี้นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วคันนี้ stage ถูกต้องหมดนะครับ ก็คืออยู่ข้างบนนี้หมดเลยครับ อยู่บน dashboard หมดเลยครับ แล้วก็ลึกๆไปข้างหลังหน่อย นะครับ คนยืนร้องอยู่ข้างหลังเบสอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณตรงช่องแอร์ นะครับ sub bass ก็จะตกประมาณนี้ นะครับ นอกนั้นก็ ตำแหน่งชิ้นดนตรีโอเคหมด ถูกต้องหมดนะครับ เสียงดีมากๆนะครับ ปาเจโร่คันนี้ แล้วก็ทุกคันนะครับ สูตรจูนของทางร้านนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือ เป็นเครื่องวิเคราะห์เสียงนะครับ Max Tune JL นะครับ เครื่องมือที่มีอยู่แค่ 5 เครื่องในประเทศไทยนะครับ ก็ประจำการอยู่ที่ร้านเรา 1 เครื่องนะครับ เพื่อตอกย้ำความถูกต้อง แล้วก็มั่นใจ ในเรื่องตำแหน่งชิ้นดนตรี แล้วก็เวทีเสียงที่ดีที่สุด ในทุกงบและทุกคันนะครับ ก็ฝากผลงานร้านแคร์ออโต้ซาวด์ไว้ด้วยนะครับ นครสวรรค์นะครับ สนใจก็ติดต่อ 0895636378 วันนี้ขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีครับ
ยังคงวนอยู่ในความทรงจำแม้วันนี้มันไม่มีเธอแล้วยังรักเธอไม่เคยจะเปลี่ยนฉันยังคงวนอยู่ใน วันเวลาที่ฉัน